ท่านผู้ชมเอ้ย ฝนตกมื้อนี้ ฝนก็ตกมา นี่ก็ 5 โมงแล้ว ฝนตกเนาะ ไฮ่อยู่นาฝนตก ฝนตกรินลงเรื่อย หลายวันเว้นว่าง หนทางเทียบเปียกเปื้อน หลายแท้แต่ขี้ตม เพิ่นว่า ท้าวสมบัติย้านล้ม ค่อยย่างยกตีน น้อยก็เลยเยอะยุบ แย่งเอาปลายตีนเต้น ว่าสิเอาตะเว็นให้วิดตมดินลม เลยพลัดมือล้ม ตมเปื้อนมึนหมอง พวกหมู่มองเห็นแล้วพากันมาซอย จมเอาลาวลุกขึ้นยืนได้ว่องไว นี่เนาะ ท้าวสมบัติย้านล้ม ฝนตกลงเรื่อยๆ เนาะ ฝนตกพี่น้อง บรรยากาศ ฝนตก เนาะ ฝนตก เขียวเขียว ดีงาม ข้าวก็งาม บ้านนอกเฮา เป็ดน้อยเนาะ เป็ดเลี้ยงไก่ ฝนตกท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ฝนตกแรง 5 โมงเลย